สัพตะชุดที่พรณาปาโนวียานอดาณะสมานาเมชุดยันตามัมโยติระหัมวิรัาวิปปมาภูยัสักนัสวาหาวังมานัสจักครุษตรักขานิขุมาเรโตบุติยากติสังฆลปาเมสุดยันตามัมโยติระหัมวิรัญาวิปปมาภูยาสักนัสวาหา สิดฟปานิบาเดปัสวาปรสโตรูเดระจังขสิสโนปัสถปายโวเมชุดยันตามยิोธิราหัมวิระยาวิปปามาภูยาสักนสวาฮาตวกจารมามาอุมสรุดิรเมีโดมะยสถานิเมชุดยันตามยोธิราหัมวิระยาวิปามาภูยาสักนสวาฮาศับเดสปเดศรูปะรสกันธาเมชุดยันตาม โยีิระหัมวิรดจญวิปปมาภูยาสักนสสวะภทติภิญาพัสเตโยวาอุรากาชฌเมชุดยันตามโยธิระหัมวิรัจญาวิปปมาภูยาสักัสาหะมโนบุธิระหังการสจิตตเมชุดยันตามโยธิระหัมวิรัจญาวิปปมาภูยาสักนสสวะเดวศิษฏวาสวิตุพุทธสเวอชวินอรบาหุบยม पुष्णो हस्ता भ्याम अश्विनोर तेजसे ब्रह्मावर्तसाय अभिषिंजामी देवस्यत्वांस विद्वप्रसवे अश्विनोर बाहु भ्याम पुष्णो हस्ता भ्याम तरस्वत्ये भैषाजीयना वीरिया या नाद्या या अभिषिंजामी देवस्यत्वांस विद्वप्रसवे अश्विनोर बाहु भ्याम ഇന്ദ്രസേന്ദ്രിണി ശസേബലാ അഭിഷിഞ്ചാമി